รูปแบบนี้เขาทำกันยังไง สร้างรูปด้วย AI ไปจ้า จะพาไปทำกันจ้า
สงสัยไหมคะว่ารูปภาพแบบนี้เขาทำกันยังไงนะคะ แล้วใช้แอปอะไรทำเสียตังค์ไหมนะคะ วันนี้ยายโรสจะพาไปทำนะคะ ด้วยแอป Gemini ของเรานะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าใช้คำสั่งของ prompt นะคะคำสั่งของเขาคือตัวนี้นะ เดี๋ยวยายโรสนะคะ จะทำไว้ใต้โพสต์ให้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคัดลอก prompt หรือนะคะคำสั่งนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นคำสั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะคัดลอกนะคะ คัดลอกตัวคำสั่งเนี่ยหรือ prompt นะคะ ไปทำที่แอป Gemini ไปกันเลยค่ะทุกคนนะคะ เราไปที่นะคะแอป Gemini กันเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ ทีนี้ก็เข้าไปที่แอปนะ แอปอันนี้ Gemini ตัวนี้นะไม่มีก็ไปโหลดมานะคะ ใช้ฟรีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราสามารถที่จะตัดแต่งนะคะ หรือแก้ไขวิดีโอหรือรูปภาพนะคะ ตอนนี้เขากำลังให้ใช้ฟรีอยู่และสามารถสร้างรายได้ให้กับรูปภาพที่เราสร้างจาก AI ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ จิ้มจึงเข้าไปค่ะทุกคน พอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับเน็ตค่ะเพื่อนๆนะคะ พอเข้าหน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นมีตัวบวกกับรูปภาพนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปที่หมายเลขบวกตัวนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปที่แกลเลอรี่ค่ะ ไปที่แกลเลอรี่ ไปหารูปภาพมาจากเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวโรสจะไปเอาสีนี้ดีกว่าจิ้มจึงเข้าไปค่ะ แล้วก็เพิ่ม พอเพิ่มเข้าไปค่ะ เมื่อกี้คำสั่งที่เราคัดลอกไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ และเนี่ยค่ะที่เขาถาม Gemini ถามเราก็คัดลอกมาแล้วเราวางนะคะเพื่อน มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้ แล้วเพื่อนๆก็กดส่งไปตัวดำๆหัวแหลมๆนี่นะ กดไปเลยจ้ะ แล้วก็รอประมวลผลค่ะเพื่อนๆจ้ะ เขาหมุนอยู่นะคะ หมุนอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ รอสักครู่จะเร็วจะช้าจะขึ้นอยู่กับเน็ตเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ อ้าว นี่ถ้าขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นสีฟ้าแบบนี้ค่ะทุกคนคือเสร็จแล้วนะ สีฟ้านิ่งๆเพื่อนๆก็เลื่อนนะ เลื่อนเลื่อน โอ๊ยทำไมยายโรสอ้วนขนาดนี้เนี่ย เสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็น้องแมวก็เต็มเลยจ้า <laughs> แล้วก็ทุกครั้งที่ทำไปนะคะ ทุกครั้งที่แต่ละรูปนะคะ น้องแมวก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เราเอาเสื้อสีไหนมาใส่มันก็จะขึ้นสีนั้น อันนี้คือเป็นยายโรสตัวอ้วนๆอวบๆหน่อยนึงนะคะ ทุกคน เราพอใจแล้วนะคะ ที่เราจะนำไปใช้งานหรือนำไปโพสต์เพื่อนแตะนะคะที่นะคะ รูปภาพนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะขึ้นให้เราว่าบันทึกนะคะเพื่อนๆนี่นะ เพื่อนๆก็บันทึกและนำไปใช้งาน แล้วก็สามารถที่จะเอาไปสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะยายโรสลองแล้วนะ รูปภาพทุกรูปภาพที่มีการแก้ไขหรือตัดแต่งนะคะ จากแอป Gemini ของเรานะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสีสันที่จะทำให้หน้าบ้านหน้าช่องของเรามีสีสันเพื่อนๆจะไม่เบื่อนะคะในการที่แวะเข้ามาเนาะค่ะ แล้วก็ยังไงนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะ ยังไงนะคะ ตามไว้นะคะยายโรสมีความรู้มาแบ่งปันวันหนึ่ง2คลิป3คลิปนะคะ แวะมาชมแวะมาเก็บเกี่ยวความรู้ได้จ้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปรัก FC ทุกท่านสวัสดีค่ะ